เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota Camry ครับ Camry 2.2 SEG ครับคันนี้เบาะปรับไฟฟ้าเลยครับรถหรูเบาะปรับไฟฟ้าเดิมๆโรงงานสภาพดีสมบูรณ์ สีสันเงาฉ่ำทั้งคันครับแม็กสวยยางดอกดีใช้ได้อีกยาว ภายในก็ยังสวยครับเบาะหนังทั้งข้างหน้าข้างหลังครับเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าทั้งคนนั่งคนขับเลยสติกเกอร์ข้างประตูยังอยู่ครับ สติกเกอร์เดิมโรงงานครับเจ้าของดูแลอย่างดีสมบูรณ์แผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุดเล่มชุดโอนครบภาษี 68 นะครับใช้กันยาวๆพิกัดดูรถอยู่ศรีนครินทร์นะครับสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย ห้องเครื่องเดิมๆครับคันหน้าเดิมๆรอยพับรอยอาร์คยังอยู่ครบไม่มีรอยชนหนัก สนใจก็ไปดูกันได้ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ